ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ One ฟินเวอร์ตอน Mystery Box Fan Concert นะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขมากๆนะครับ
ก็ รับรองว่าทุกคนฟินกันแน่นอนผมบอกแค่นี้ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มให้ทุกคนน้ำลายไหลเฉยๆเดี๋ยวต่อไป
มี main order เหรอ
อะไรนะ
main order
ใช่นี่เป็น main order
เออ main order
อะไรนะ เมื่อกี้น้ำจิ้มเหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะ
เปียกแล้วเนี่ย
เรียก
เดี๋ยวนะผมว่าเราคุยกันไกลเราเข้ากันไปใกล้ใกล้ใกล้กันดีกว่า
พี่คิดถึงม่อน
คุยกันใกล้ไม่พอเลยอ่ะฝั่งนู้นเข้าใกล้อีกตรงนี้นึง
อุ้ยจะเมาคนข้างๆเลยไม่ได้นะ
แต่ว่าเว้นระยะให้น้องเอิญนิดนึงนะฮะ คนสวยต้องอยู่ตรงกลาง
เอางี้ เรามา
เรามาแนะนำตัวกันดีกว่า
วันนี้เรามาเป็นหมู่คณะ
ครับ
หมู่คณะรู้สึกแก่
เป็นหมู่คณะ
มาเป็นวง
หมูคณะ
มาเป็นกลุ่ม
มาเป็นวง
มาเป็นวงก็ได้
มาเป็นวงมาเป็นวง
ไหนๆเราก็มาในแบบคอนเสิร์ตแล้วเรามาแนะนำตัวแบบเป็นสมาชิกตำแหน่งแล้วก็ชื่อของตัวเองในวงนี้ด้วย
อ๋อ
พูดอะไร
ชื่อ ไม่ใช่เอาก่อนแนะนำตัวเรามีชื่อวงไหม
มี
มีนะ
อะไรต่อ
ชื่อวงผมรู้แล้ว BOY
โอ้ย
อ้าว
อันนั้นชื่อวง
ชื่อวง BOY ไงก็เท่ๆไงแบบ
B O
BOY
ทำไมต้อง BOY
โอ้ย
ฮะ
อ๋อ
เท่
อ๋อ
Best
อ๋อ
Best
โทษนะ
Best of the Year
Best One
Best One
โทษนะครับ
Best of Year
พี่เบสคิดถึง
เอ๊ะ
Best of you
เมื่อไหร่เราจะได้แนะนำตัวครับ
เป็นตัว
เอาแล้ว
อ่ะงั้นเรามาเริ่มแนะนำตัวกันนะคะ
เอางี้
อ่ะเราเริ่มจากหัวหน้าวงดีกว่า
คนที่อาวุโสที่สุดในวง
โอ้โห
คนที่อาวุโสที่สุดในวงแนะนำตัว
ครับ
เฮ้ย
อ่ะเอิญ
ท่านเชิญครับ
ฮะ
เชิญ
ใช่หัวหน้าวงไง
อาวุโสไงเป็น leader ไง
เขาเป็นหัวหน้าวง
อาวุโส
ใช่หัวหน้าวง
อาวุโส
ครับใช่
ค่ะ
โอเคฮะ
สวัสดีค่ะเอิญเอิญค่ะ เป็นพี่ใหญ่ของวงค่ะ
อันนี้
นักดนตรี
อ๋อ ขอบคุณแล้ว
คนอื่นให้ได้แบบนี้นะครับคนอื่นให้ได้แบบนี้
ถ้าคนอื่นสั้นนี่จ่ายค่าตัวน้อยลงนะครับ อ่ะคนต่อไปดีกว่า
ต่อไป
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะเพราะว่าเวลาเราซ้อมอ่ะน้องดูโตที่สุดจริงๆ
น้องเป็นคนมีความรับผิดชอบที่สุดเขาเป็น leader ไง
เราเหมือนเด็ก
เราเป็นเด็ก
เสียงดัง
เดี๋ยวนะพี่ดูโตกับดูแก่มันก็
ไม่แก่
อ่า
โตแล
อย่าพูดเรื่องแก่อะไรกันได้ไหม
้ว
โตแล้วโตแล้ว
เดี๋ยวเราพูดกันไปมาเหมือนแบบ
ใครแก่วะ
damage อยู่
เราไปอยู่ด้วยกัน
ฮะ
อ่ะคุณต่อไป
ใครต่อ
เออต่อไปดีกว่า
ใครต่อผมเหรอไม่ใช่
แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่
เอาสคริปต์มาดูหน่อยแล้ว
ออฟโรด เฮ้ยต้าห์อู๋
อ๋อ
อ๋อ
ไดมอนด์ไดมอนด์
ใช่ไหม
ไดมอนด์
อ๋อผมเองโอเค
มันไม่แม่นไง
พอมีสคริปต์แล้วไงอย่างเงี้ย
โอเคครับ สวัสดีครับผมไดมอนด์นรกรครับผมวันนี้มาเป็น main rap ครับ
ผม ไดมอนด์ ลอง แรปจีบพี่สาว
แรปจีบพี่สาวหน่อย
One two three
ก็มีผู้คนอยู่บนโลกเป็นล้านเป็นเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันเคยเดินตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวคิดถึงเธอทุกเช้าใจฉันเองอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ว่ามาแค่นี้หัวใจพี่สาวเขาละลายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็นก้านไอติมให้
เชื่อแล้วว่าละลายจริงดูละลายไหลออกมาเป็นน้ำเลยเนี่ย
นี่เขาให้ support กันไม่ได้แกล้งกัน
ก็นี่ไงกำลัง support อยู่
นี่ผมต้องไปฉานะ
คุณน่ะไม่ต้องอิจฉาหรอกเพราะเนี่ยเขาคู่กันเนี่ย แล้วผมมาทำอะไรกันคะ
ไปเรามาด้วยกัน3 คน
เราเป็นอัพลอสกัน
นอนจะแนะนำตัว
มาเป็นแบบ
นั่นสิยังไม่หมด
คนต่อไปดีกว่า
ยังไม่หมด
คนต่อไป
ตัวเองก็ได้
สวัสดีครับผมโรนนะครับ เราว่าดนตรี
แล้วกองเหมือนรู้ด้วยว่าเขาชอบทรงนี้
ตำแหน่งอะไรออฟโรดตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไร
เขาบอกให้ตำแหน่งมันเป็นแมวเหมียวครับ
ไหนไหนไม่เชื่อไม่เชื่อเหมียวให้ดูทีนึงดิ
เหมียวไปแล้วไงเมื่อกี้ไงด้วยรักและมาชู
ถ้าสมมติว่าเกาคางนี่คือแบบ คนละเสียงนะ
ต่อครั้งต่อครั้ง
แมวหรือไก่
ครับ
เพิ่งรู้ว่าแมวก็ขัดได้ด้วย
ครับนั่นแหละครับ
แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้
ถ้าผมแนะนำครับต้าห์อู๋
ผมต้าห์อู๋นะครับเป็น main vocal ครับ
หัวโค้หัวโค้
โวโค
เต้นจนไปหลุด
โวโค
อ๋อผมจะขอร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
ไม่เมื่อวานปล่อย
เมื่อวานหนักไปหน่อย
เมื่อวานออกไปหน่อย แต่ว่าจริงๆร้องได้
เอาเลย
เอาไง
รอ
จะเล่นไหม
รออยู่แหละ
เป็นไรไหม จากนี้สักว่าเธอหมดหัวใจ ประมาณนี้ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับผม
จริงๆกว่าจะแนะนำตัวเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ชื่อ
อะ
เอาหน่อย
ไม่เราถามชัวร์ๆดีกว่ารีบกลับกันไหมครับ งั้นสักชั่วโมงหนึ่งเรา
โอเคได้
แนะนำตัว
พี่ถอดเสื้อรอแล้วพี่ร้อน
เฮ้ยถอดดิ คนต่อไปคนต่อไป
ครับ
ครับสวัสดีครับผมบอสบุรเศรษฐ์ครับเป็น lead dance ครับผม
นี่ครับ 3 4
อ๋อคนละลี
โทษนะ เลิกข่าวถึงกี่โมง
entertain หน่อยโอ้นานๆก็จะไม่ได้เจอมาพวกเราอะไรนะ
นานๆจะเจอพวกเราที
ขอบคุณที่แปลให้ และ member คนต่อไปของพวกเรา
ครับเองครับผมเองครับฟิล์มพิพัฒน์ครับเป็น main dance ครับ
Main dance
คุณเป็น main dance
เป็นมัก
ใช่ครับ
เป็นมักเน่ main dance
บวกมักเน่ด้วย
ไม่เชื่อ music ไป
ที่มานั่งน้ำตาติดๆน้องอายุเท่าไหร่นะ
31
โอ้ อยากชอบ
อย่าโกรธผมพี่เขาเลือกเพลงมาเลย
อยากชอบเลย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายนะครับผม นะครับตำแหน่ง โอ้โหมาเขาใหญ่ขนาดนี้เลยผม ตำแหน่งมักเน่นะคะ เรียกว่าน้องแจมแจมก็ได้
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหมพี่
ฮะ
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหม
อ๋อไม่ได้สลับไม่ได้สลับ
อ๋อ
อันนี้ตามความรับผิดชอบครับ
เดี๋ยวไอ้นี่คือด่า
ไม่ตามสคริปต์ตาม
อ๋อ
พี่ฟิล์มผมอยากรู้เลยเป็นมักเน่แล้วมักอายบอ
นั่นไงนั่นไงคราวนี้ มาทุกคนเหรอครับ
เอาอีกสักหน่อย
น่าจะครบกันทุกคนแล้ว
ฮะ
เอาอีกสักหน่อย
ยังไง
ไปไม่ได้แล้วเก็บไว้ในงานดีกว่าโอ้โห
โอ้
เหลืออีกตั้งเยอะ
เอาอีกสักหน่อยฮะอีกสักหน่อย
หมาย
อีกสักหน่อยหน่อย
ไม่ เลื่อนลงอีกสักหน่อยฮะ
เลื่อนลง
เฮ้ย
ไม่หลายคนก็ นี่แหละ คงก็ต้องคุ้นหน้ากันอยู่แล้วเพราะเป็นแฟนคลับของพวกเราทุกคนเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าตอนที่เราโปรโมทเนี่ยมันจะมีเป็นกล่องสุ่มใช่ไหม
ครับ
วันนี้โชว์แต่ละโชว์ของเราอ่ะก็จะมีการสุ่มด้วยเหมือนกัน
อ่า
สุ่มมาว่าใครจะคู่ใครหรือว่าอะไรจะยังไงเป็นจะเป็นโชว์แบบไหนอย่างเงี้ย
ทุกคน รวมถึงโชว์ด้วยที่เราจะสุ่มออกมา
ใช่
ก็คือไอโชว์ที่เราซ้อมกันมาเนี่ยก็คือจะสุ่มแล้วก็
ให้
ให้ใหม่
สมมุติว่าแจมซ้อมโชว์นี้แต่ว่าบอสสุ่มได้บอสก็ไปโชว์ของแจมแจมก็ไปโชว์ของเอิญ
ครับ สลับกัน
โอ้ย
เอ๊ะแน่นอน
แล้วถ้าได้โชว์ของเอิญอ่ะ
เต้าทำได้
เออ
หนูทำดูเป็นกายภาพบำบัดขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยคือขอไม่จับได้ของเอิญพอ
เอาแล้ว
เอางี้
พี่ไอ
ทุกคนคงสงสัยไงว่าแต่ละคนมาในธีมอะไร
ครับ
ครับ 4EVE
โอ้ย
เจ็บทำไม
ไปหมด ชื่อวงอะไรนะของเราอะไรนะ
พี่เหนื่อยแล้วขอร้อง
4EVE ตัวของเรา
ขอร้อง
โฟเบีย น่ากลัว
ขอร้อง
เหมือนแม่เบี้ยเลย
เลิกขายของกี่โมง
ก็เรามาเป็นคณะไม่ใช่เหรอพี่
พี่ว่าเข้า character กันดีกว่า
เอางี้ดีกว่า
ครับ
อย่างแจมเนี่ยมาในลุค
เป็น
ดู ไฮโซ โบใหญ่มากยาวมากด้วยโบ
พี่บทที่ผมได้รับเวลาเล่นละครอ่ะผมก็เป็นคนจนมาเยอะแล้ว
เลยขอ
ผมขอ
ผู้ดี
เป็นคุณชายบ้างในครั้งนี้
แต่ว่าโชว์จะเป็น
อะไรนะ
แต่ว่าโชว์
ก็ครับผม <laughs> ตะกุกตะกักไปหมดแล้วเนี่ย นั่นแหละขอมาเป็นธีมคุณชายบ้างมาผูกโบใหญ่ๆทุกคนได้เห็นกันแล้วก็ให้ทุกคนมาเป็นเจ้าหญิงของผมนั่นแหละ เจี๊ยบ
เริ่มพรก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ้าว
นี่พูดถึงโบใหญ่เพื่อนผมนี่ก็ไม่แพ้กัน
ครับ ยังไงครับ
นี่น้องเอิญนะครับบอกเลยว่าเอิญมาในธีมอะไรครับวันนี้เพื่อนผม
ก็
พูดมาครับ
ไดมอนด์บอกว่า โตแล้วเซ็กซี่ได้ครับ วันนี้ก็เลยลองดูค่ะลองดูมันได้ไหมคะมันได้ไหม
ใครเป็นคนสอน
ทำไมจะไม่ได้อายุเท่ากันยิ่งเซ็กซี่เลย ล่าสุดอะไรนะที่มีอะไรนะ เดี๋ยวนะอยากรู้ใครเป็นสปอตไลท์ให้
แล้วเสื้อ หกไปอยู่ข้างล่าง แล้วพอพี่ฟิล์มเห็นแล้วเขาก็เอาไป ทำตามเนี่ย
ผมรอพี่สองคนอยู่นะ
ไม่คือเสื้อไดมอนด์มันหล่นมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็จะค่อยๆขึ้นมา
เอาเป็นว่ากลับมาที่ character
อ่า
ยังไง
อ่ะไดมอนด์
ครับ ของผม
ของคุณ
ตีมมะม่วงฮะ
ยังไง
ก็ร่วมได้เหรอพี่เหรอ
อันนี้สุกอันนี้กำลังเปรี้ยวเลย
สุกขึ้นบนสุกขึ้นล่างดิบ
ไม่ใช่
แต่รวมๆแล้วอร่อย
ฮะ
อร่อยไม่อร่อยต้องลองชิมเอง อร่อยไม่อร่อยต้องลองชิมเอง
ใช่พี่ต้องลอง test
ไปดูในโชว์เอง
ใช่ครับ
อะไรเมื่อกี้เป็นอะไรนะเป็นมะม่วงไปแล้วใช่ไหมเป็นพี่สงสัยพี่ฟิล์มมาในทีมอะไร
เป็นลาบมะม่วงได้ไหมครับ
นึกว่าจะมาแบบอ๋อเป็นเลมอนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่เคยตาม โซเชียลมีเดียก็จะรู้ว่าผมชอบ art toy
ครับ
ซึ่งจะมีตัวหนึ่ง ที่ผมแบบชอบมาก
กันดั้ม
ครับ
ดูผิดคนดูผิดช่อง
ดูผิดช่องเหรออันนี้ดูช่องตัวเอง
ดูผิดช่อง
อันนั้นดูช่องตัวเองครับ
เปิดได้ผิดพี่
อะไรเด้อไม่ใช่
มาทีมอะไรทีมอะไรอ่ะ
มาใน
ทีมอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดออกมาไม่ได้ เก็บไม่ได้ใจ
ทีมงอน
คุณจะดึงถึงพรุ่งนี้เช้า
เขาบอกว่าไม่รีบเป็นไงอ่ะไปน้องๆบ้างน้องๆบ้าง
บอสแนะนำตัวยัง
อ๋อแนะนำตัวแล้วแต่ยังไม่ได้นำเสื้อผ้า
อันนี้ต้องแนะนำ character ตัวเองด้วยสิครับ
จริงๆ character ของผมจะเป็นผู้ชายอบอุ่นใสๆยิ้มหวาน แต่ เมื่อ 15 มีนาที่ผ่านมามันคือวันเกิดแล้วผมก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้ว
ก็ไม่หวานแล้ว
ก็ไม่หวานแล้วอยากเป็นเค็มแทน ต่อ ก็นะครับก็19แล้วก็โตขึ้นแล้วก็ อยากเท่บ้างครับผม อยากลองเป็นแบบป๊าป๊าบ้างแบบ
บอส
บอส มีเวลาให้โตอีก5-6 ปีก็ยังอายุไม่เท่าพี่ โตเลยหนูโตได้เต็มที่เลย
อย่าบอกนะว่าแปะอย่าไปติดเลยปล่อยมันร่วงเลย
ข้าซึ้งในน้ำใจของเจ้าแล้ว
เขา ผู้กัดตลอดกาล
จริงๆผมกะว่าจะไม่ตลกเลยในวันนี้
มันยังไม่ว่า
โอ้วันนี้จะล้มอีกไหมพี่
เมื่อยแล้วใช่ไหม
เขาไม่ได้ล้มแบบนั้น
เขาล้มยังไง
เขาล้มแบบซิกแพคเปิดเลยนะ
ก็ผม พี่ character ผมโคตรนักเลงเลยอ่ะ ผมเสียฟอร์มไปหมดแล้ว แต่ผมจะไม่เสียเธอแน่นอน
ไงอะดูดิไม่เสีย
เดี๋ยว โอ้โห ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ hairpiece ร่วงเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้ดีว่าผมสั้นไม่ต้องใส่ hairpiece
ก็จะบอกว่าไม่เสียทรงไงดูดิเห็นปะ แข็งขนาดนี้
สรุปเรามาใน character ไหนครับ
ผมก็ออกมาแนวแบบว่า biker ช่วงนี้ ขับบิ๊กไบค์
อ๋อ
มีคนซ้อนนะครับ
แต่ตอนนี้
คนนี้ซ้อนนะครับ
อันนี้
คนนี้ซ้อนนะครับ
อะไรนะ
คนนี้ซ้อนคนข้างซ้อนนะครับ
ใครซ้อนก็ได้ แหละ
ไม่รู้จะยังไงต่อเนี่ย
แล้ว character หมดแล้วเหรอ หมดยัง
แล้ว
เดี๋ยวใคร
เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อย
ลืมผมไปแล้วผมเป็นแมวส้มที่ถูกกระทำไง ผมจะบอกว่าผมรับเป็นบทวันนี้เสื้อผ้าเป็นแมวส้มเคยเห็นเนี่ยแมวส้มจะเป็นแบบแมวที่อยู่เฉยๆแล้วโดนเพื่อนรังแก
ไม่จริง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 
ไม่จริง
แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ผมโดนรังแก
แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ยิ่งเนี่ยพี่เสื้อเขียวเนี่ย โอ้ เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินถอดอีกถอดอีกเสื้อน้ำเงิน
ไม่มีเดี๋ยว
เอาเสื้อน้ำเงินพี่เสื้อน้ำเงิน
แล้ว
อ๋อโอเค
ต่ออีกนิดนึง
แหม
ใช้ชีวิตหาโอกาสทั้งวันเลย
คือจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมาใน พวกเราเนี่ยมาในธีมของ Mystery Box
ครับ
ครับ
โชว์ต่อไปของพวกเราเนี่ยก็จะเป็น แนะนำไปแล้ว
แล้วเนี่ย
ซ้อมเยอะความจำสั้นแต่รักสัญญาว
อ่ะใครอยู่ใกล้หยิบได้เลย สักรอบหนึ่งคือสำหรับช่วง Secret Show ส่งที่แรกไปเปลี่ยนชุด
ไหวแล้วไหว
เริ่มแผนถามว่าไหวละพี่ไหวละ
ไม่เอาอย่างนี้จริงๆเราจำได้แต่เรา entertain ตลกเมื่อกี้ตลกได้ตลกขำมาแล้ว
คือพี่ว่าเราคุยกันเยอะแล้วอะออกรถเราไปเล่นมันดีกว่าป่ะ
เฮ้ยพี่ตอนนี้เลยเหรอ
เอาเมื่อคืนเราก็ดึกนะ
โอ้ย
ดึกด้วยกันอ่ะ
เมื่อคืนน่ะมีคนมาแบบว่าเล่นเกมที่ห้อง เล่นทั้งคืน
ใครพี่หมอ
ลูกผมเองคือบอกแต่ว่านี่จะชวนไปเล่นเกมตอนนี้เลย
คือเราเขาคุยกันเยอะแล้วว่า
เขาคุยกันเยอะแล้ว
เราอยากเล่นเกม
อันนี้ให้เตรียมตัวเดี๋ยวให้เตรียมตัว
ไปเล่นเกม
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 ขอไปเล่นเกมก่อนดีกว่า
ผมจะได้ให้สักพื้นที่คุณขายอะไรขายไปเลย
โอเคโอเค
ไปเถอะพี่ไปเถอะ
โอเค เฮ้ยแต่ว่า
แต่ว่า
เหมือนบอสกับมอนมีเรื่องต้องเคลียร์กันปะ
เป็นอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้มีอะไร ไม่รู้ผมไม่รู้
เอาไงเราอ่ะ
ผมไม่รู้พวกคุณเคลียร์กันหลังเวที
เอออ่ะ
คือนัดไปเต้นฟ้องไหม
ปากกาตามหาคนหาย
ไม่รู้ไปไหน อ่า
โอ้ยภูมิใจว่ะ
ใช่อ่ะ
ต้องไปเต้นแล้ว
ซึ่ง
โอ้ไม่ได้น้ำตาจะไหลผมไปทำน้ำตาก่อนดีกว่า
ผมกับคุณมีเรื่อง
ส่งข้อความ
ผมไปก็ไปอย่างนี้
ใช่ผมว่าไป
จริงๆมันเป็นแผนของพวกเราเอง
มันเป็นแผนยังไงโอ้
เราขึ้นมาข้างหน้าก่อนดีกว่าพี่ฟีเฮ้ยพี่แจ๊ค
เรียกชื่อยังเรียกผิดเลย
คือ หน้าพี่สองคนมันลอยสลับกันไปมาหมด
พี่ชื่อฟีนนะ
แจม
อ๋อโอเค อ่ะเออเดินต่อ
ก็คือไม่
เออเดินอยู่ตรงกลางเงียบไปเลย
จริงๆในจังหวะนี้เนี่ยคือต้องบอกว่า
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยพี่แจมเพิ่งมีคอนเสิร์ต
อ๋อ fan con ครับ
ใช่ fan con ผมเองก็เพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตมาแต่ว่า
fan con เมื่อวานใช่ไหมแต่น้องก็เดินเนี่ย
ใช่แต่ว่า เอิญเนี่ยวันนี้เป็นการขึ้นคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตแรกค่ะ
ขอเสียงดังๆให้น้องเอิญหน่อยครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างเอิญกับคอนเสิร์ตแรกของเรา
ตื่นเต้นค่ะ คือหนูอยู่ในห้องแต่งตัวหนูก็คุยกับช่างหน้าว่าแบบพี่หนูพยายามจะไม่ตื่นเต้นแล้วหนูพยายามไม่ตื่นเต้นแล้วพี่ไม่ทำแล้วพี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโก๊ะไหนดูลองดูโตขึ้นแล้วไหม
อ๋อ โอเคโอเค ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าลงทุนซื้อบัตรแล้วก็เสียเวลามาดูพวกเรานะคะ ไม่เสียเวลาสละเวลามาดูพวกเราค่ะ
อ๋อ เออ
ใช่ เก่งมากค่ะทุกคน
ทุกคนสะดุ้งเลยเสียเวลาเหรอ
แต่ว่าน้อง perform ดีไหมครับ พี่เห็นพี่ยังสะพรึงเลย เฮ้ยจริงๆเพราะว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้ดูน้องเต้นน้อยมาก
ครับ
แต่พอได้เห็นมาน้องมาเต้นมาร้องครั้งแรกแล้วแบบหูเด็กคนนี้เก่งจัง
เป็นไงตอนดูอยู่ทำไง
ครับ
หลับง่วงมาก
ได้ไง
ล้อเล่น
อ่า
สวย
ขอบคุณค่ะ
เก่งพรีเซนเตอร์เข้าเยอะๆ
สา
พูดดีดี ขอให้พี่ด้วย ไม่ขอพรีเซนเตอร์ให้พี่ด้วย
เพิ่งสังเกต
ทำไมอ่ะ
ว่า
เอิญ
บอกแล้วไงว่าทุกคนเขามีคู่
มาอยู่ด้วยกันก่อน
ด้วยกันก่อน
พวกพี่ยังไม่ทิ้งเอิญ
อ่าโอเคโอเค
พวกพี่สั่งไปพร้อมกันเลย
สั่งมาเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยนะ
ใช่ ผมกันได้ก่อนวันหนึ่ง
ใช่แล้วก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อวาน
เพชรเราเหมือนกันเด๊ะเลย
คือผมอ่ะเพิ่งมาเจอต้าห์อู๋
ครับ
วันเนี้ยที่ใช้ไมค์ใหม่ใช่ป่ะก็แบบเอ๊ะทำไมมันคล้ายๆกันอย่างวะ
เรา สำเพ็งซอย2
อ๋อสำเพลง
ไม่
ผมไปตรงสำเพ็งมาเหมือนกัน
ของพี่ตลาดเปิดท้ายอ๋อ ตลาดนัด
เอ้ยแล้วจมูกพี่เป็นไรอ่ะ
เอางี้ยังไม่ได้ไปโมใหม่ไม่เกี่ยวนะ คนละเรื่องยังไม่ถึงเวลา
ก็ไม่หนูทุบเปลือกมาเห็นไง
พอดีว่าพี่อะครับในด้วย character นี้ของพี่อะนะ
ครับครับ
พี่ก็ไม่ค่อยยอมคนไงผมไม่ยอมคน
อ๋อ
อ่า
มีคนมาบอกเอ้ยวันนั้นพูดถึงไดมอนด์ให้ไม่ชอบแล้วเริ่มไม่ชอบ
อ่า
พูดได้ยินมาเลยเสียงข้างหลังมาเลยอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
มันเดินผ่านปุ๊บไดมอนด์โมโหหันเข้าไปปั๊บ
เออ
ชนเหล็ก
ก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ชนเหล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
ชนเหล็ก
ไม่เป็นไร
แล้วไอ้นี่เป็นเหล็กตัวเล็กๆอ่ะ
เออ
พี่เป็นเหล็กตัวเล็กๆมึงอายุไม่เท่าไหร่เลยไม่ชนเหล็ก
เออปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมันคุยกันได้คุยกันได้
ปล่อยเข้าไป
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ปล่อยเข้าไป
มันคุยกันได้เรื่องคุยกันได้พี่คุยกันได้พี่
ไม่บอกว่าข้างหลังดีกว่า ว่าเขาบอกว่าถึงเวลาแล้ว
นะ เป็นอะไรวะนักเลงห้าวิ กำลังจะเท่อยู่แล้ว
ก็
อ่า
เป็นเรื่องตอนนี้พี่เขาหมุนจนมือจะหลุดอยู่แล้วตอนนี้
พี่บอก ไปกันแล้ว
อ่ะ งั้นไป นวัตกรรมใหม่
แต่ไม่ใช่
มีนวัตกรรมมานำเสนอ
ค่ะ
คอนเสิร์ตพวกเรานะครับด้วยความว่าเป็น Mystery Box นะครับเราได้สร้าง
ครับ
Innovation
แปลว่า
Innovation แต่ว่านวัตกรรมเดี๋ยวเราจะ เป็นโชว์ขึ้นมา
ครับ
อ่า
ไปโชว์ไงนะ
ทุกคนพร้อมที่จะดู Innovation นี้หรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ
โอ้โหดูไม่พอเอาดังกว่านี้สิ เออ
ถ้าพูดคำ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน ไม่เอาแบบนี้ แบบนี้ไม่พร้อมพี่ดู
ครับ
หากพวกเรากำลังสบายฮ่า โอเคนะ
อ่ะมา
หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน
บ้า
อุ้ยยาวกว่านี้นิดนึงโชว์จะมาแล้วหากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน
สบายไหมถามจริง
หนูว่า
เราไปดูกับ innovation ที่คอนเสิร์ตนี้เราเตรียม
อ่ะ ไปดูนวัตกรรมโอ้ยพูดอะไรนวัตกรรมของเราเลยกัน
ค่ะ
1 2 Let's go
2 ไป